มาดูน้ำตกก่อนแล้ว เฮ้ยน้ำตก Khaohom เคยเห็นบ่
ไม่
โอ้ ว้าวน้ำตกนะ นี่ไงน้ำตกลูก ว้าวหอม
พ่อจ๋าข้างนี้ก็มีมุกนะ
ฮะ
ข้างนี้ก็มีมุก
มันมีมดเหรอ โอ้ยมันมีมดได้ยังไงไปเราไปดูไดโนเสาร์แล้ว
ไดโนเสาร์อยู่ไหนน่ะ
ลูกไดโนเสาร์อยู่ตรงนั้นไง
ไหน
ไปดูลูกไดโนเสาร์สิ เอาครับ Khaohom จะไปขี่ไดโนเสาร์ครับโอ้นั่นไง อ้าว
ใช่ใช่เลย
นี่เน่ลูกไดโนเสาร์ลูก
นี่เหยียบ
บู๊ย
แม่มันก็อยู่ห่าง
เฮ้ยเมียมัน
แม่แม่มันอยู่ห่าง
บ่แมน นั่นมิตรลูก
แม่
แมนไปหากินมาท่านมาอยู่ ไปไปดู
แม่ไปหาอย่าง
มา
นี้
มาแล้วเร็ว
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไปวางกระเขก่อน
เอาก็หอมย่านดิ
ก็เขเนี่ยก็
เอา เอา
ไปวางอะไรก่อน
ไอ้เบิ่งอีหยังบ่ไปขี่ไดโนเสาร์ติ
ไดโนเสาร์นี่ใช่
นั่นแหม่ไดโนเสาร์น้อยแหม่
ว้า ไปเบิ่งมันก่อนก่อน
ว้าย โอ้ยเบิ่งมานิดมังกรนี่เด้มานิดมังกร
นี่มัน
โอ้ย เอาหอมเบิ่งเสีย เบิ่งเสียมีลูกจักตัว
ใหญ่ดู
นับกันนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก
มีลูกจักตัว
เจ็ดอีดำอีดำ
ฮะ ไอ้มาเบิ่งกันนะ
ตัวยังไง
หนูมามาเราไปดู เอาหอม เอาเสียคือตีงใด
หาไม่ยากบ่
ฮะ
ยังไงก็เถอะ
อ๋อไม่กลัวจระเข้เหรอ
มาเป็นมีฟันแดงๆอยู่
นี่ไงมานี่ เบิ่งจระเข้กันนะ
ก็เถ
นี่แม่
เอออะไรนี่นั่งไปวางหากระเถก่อน
นี่เนี่ยจระเข้แม่
หากระเถก่อน
มาเบิงมาเบิง
หาจระเข้ก่อน
อุ้ยทำไมมันน่ากลัวจังเลย ไประวังมันยางเหยียบกับหอมเด้อ มาเฮ้ยมันกัดแขนนี่พ่อ ช่วยด้วย
หากระเถนี่
โอ้มันกัด
ก็จะกระเถ
กัดแขนนี่พ่อหรือจังไรล่ะ เอาพ่อคือย่านเถอะล่ะ
ขามันเนี่ย ดูขามัน ขา
เฮ้ยจระเข้
แขนข้าง
อันนี้มันตัวยัง Khaohom
นี่เป็นกลัวกับแกอะไร
ฮะ
กับแก
มันกับแก่ว้าว นี่ไง เห็นบ่นี่ กระป๋อม
นี่มาแม่ เห็นนั้นมันกระป๋อมเหรอ
เออมันเป็นกระปอมนะ
กระป๋อมอยู่ไหน
นี่ไงกระปอม Khaohom ขี่ไหมล่ะ
ขี่ไม่เป็น
มา Khaohom ไปยืนเทิงกับกระปอมมา มานี่พอสิอุ้มขึ้นมานี่แล้ว
ไม่กระป๋อม
เอาหนูกลัวเหรอ
เอามาบังสางก่อนบังสางก่อน
เอาแล้วเล็กน้อยเริ่มย่านแล้วเล็กน้อยเริ่มย่านแล้วไป สิไปเบิ่งช้างไสล่ะ
ใช่ไง
ช้างอยู่ไส
นั่นไง
โอ้ย นี่คืองามแท้
นี่ก็นี่งูชายพาย
อันนี้เป็นนกอะไรนี่
งู
นกยูง
ชาย
โอ้ช้าง อ่าคือมี
ยายอยู่ไหนนี่
ฮะ
ยายอยู่
ไปเบิ่งไดโนเสาร์บ่ล่ะ
นี่สาวอยู่ไหน
ไดโนเสาร์อยู่ข้างล่างไง
ไหนน่ะ
อันนี้เป็นช้างมีลูกไหมเนี่ย
กลางกลางกลาง
มันมีลูกด้วยนะ
ลูกมันเหมือน
ช้างช้างช้างมันหลอกมากเลยก็หอม
ใช่ใช่ ที่ในวัวมัน
อันนี้เรียกว่างาช้าง
งาช้างใช่ไหม
อืมอันนี้งวงช้าง
เป็นไร
อันนี้ง่วงช้างอันอันนี้ง่านี่เขาจับอยู่นี่ง่าช้าง
มีหน้าใช่
แม่น
อันนี้ง่วงช้าง
แม่น Khaohom ไปเบิ่งลูกมันไป ให้ลูกมันอยู่ทางผีมา
ยังดูมัน
โอ้โอ้หมุนไปไหนเอา ไม่มีเสียกพร้อม เฮ้ย
ลูกมันเขาตัวนี้
เออ
ตัวนี้
โอ้อันนี้มันเป็นลูกมันนะหอม
เป็นข่าวใหญ่มาก
ลูกสร้างบู๊เราจับเชือกดูสิเอาก็หอมดึงไป เฮ้ยไปเอาไปเลี้ยงอยู่บ้าน หอมยานบ่นี่ บ่อุ้ยไปนะเดินไป โอ้ย นี่ไดโนเสาร์พอ
ไม่ง่ายแม่มันอยู่ห่าง
เฮ้ยพุ่นแม่มันยืนอยู่พุ่น
แม่มันอยู่อยู่ถึง แม่มันกินอาหารอยู่แม่กำลังกระดิ่งกิน แม่มัน
แม่มันอยู่ไส
แม่มันแม่มันตัวนี้นี่ ใช่ไหม แม่มันตัวนี้นี่
โอ้ยแม่มันตัวใหญ่ๆ
แม่มันตัวนี้นี่ได้เห็นไหมแม่มันตัวนี้นี่
เฮ้ยแม่มัน น่ะ เฮ้ย
นี่เห็นไหม
แม่อีหยังเจ้าบ้านนี่ตัวหยังนี่
เป็นคอ
ตัวหยังนี่
ไอ้นูโซวะก็ไร
ฮะ
ไอ้นูโซบะ
ไปไปขี่ปะ
เอ้าพี่มันไม่ได้บอกมาขอศูนย์
ไม่พออุ้มคืนให้มาแล้วเร็ว มา
ระวังเด้อจ้า
มา
มาขี่คันนี้
ให้พออุ้มให้ ขึ้นได้ดิ
เอาก็ไม่ได้
มา
มาขี่คอเรา
เอา เอายานละวะเนี่ยเอา มานี่แม่มาขี่นี่แม่มานี่แม่
ไม่ได้ ไปไป
บ๊ายบาย บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ
ไปไปไป
<laughs>